ไม่ใช่พ่อนาคดูเจ้านาคโน้น หน้างี้ไม่มาเชียว
อ้าว ให้ได้ข่าวว่าไป อยู่วงโฟเอคอมโพมานี่พ่อ
ก็ใช่แต่มันไปลำก็เขามาเนี่ยทั่วเหนือทั่วใต้เนี่ยกลับมาหน้าใหม่เลยเนี่ยต้องกลับมาบวชเนี่ย
<laughs>
รู้
นึกยังไงมาบวชเนี่ยพ่อ
มันคงบวชแทนพระคุณเมียมันละมั้ง
อ้าว ไปเกี่ยวแล้วก็เมียแล้วน่ะ
เอาก็เมียมันคลอดลูกง่ายมันบนไว้
อุ้ย <laughs> จริงๆเหรอ
จริง
เออ
เมียสวยอีกต่างหากเห็นไหมเล่า เอาดนตรีมา
อ่า
โกนหัวเข้าวัดเพื่อตัดปัญหา บวชเสียทีดีกว่า คนเห็นหน้าคงเซ็ง ชื่อก้องมานานคบคนพาลนักเลง ฟังเห็นก็เป็นคนเก่ง เพ่งเล็งรังเกียจเหยียดยาม ไปคบคนหลายจึงได้มัวมอง เพื่อนเขาชวนขึ้นล่อง เราก็ต้องทำตาม ต้องเสื่อมศักดิ์ศรี เพราะเห็นดีเห็นงามแต่น้องไม่เคยมองข้ามลุกลามฟังข่าวเรื่องลือ ผมวัยรุ่น เอาผลบุญมาฝาก ผมวัยรุ่น เอาผลบุญมาฝาก บวชตอนนี้ดีมากบวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่ออวดโช ว่าจะขอรางมือ ตอนบ วชนั้นเป็นคนดื้อ ขอคือผู้ชายที่ดี บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอน นาคจิ๊กโก๋ลาก่อน ขอลาพักผ่อนกันที ถ้าเสร็จเมื่อไร ก็คงได้แฟนดี พวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาช่วยร่วมบุญ ผมวัยรุ่น เอาผลบุญมาฝาก บวชตอนนี้ดีมาก บวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่ออวดโชค ว่าจะขอล้างมือ ก่อนบวชนั้นเป็นคนดื้อ ขอคืนผู้ชายที่ดี บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอน นาคจิ๊กโก๋ลาก่อน ขอลาพักผ่อนกันที ถ้าเสร็จเมื่อไร ก็คงได้แฟนดี พวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาช่วยงานบุญ